ပဝတိခိလကီတိထားလကီပရာကတန်ကတန်ယောပဝတကုလူတလကီပဝသိနာလမ်လူကောတလကီယောကတဲ့နေချီကတဲ့နေတိုးကတဲ့နေလွေကတဲ့နေသုံးလုံးမတဲ့
สำนักสงฆ์รอยพระพุทธบาท ร่วมกับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงปกาเกอะญอ จัดงานมัดมือประจำปี เรียกขวัญกะเหรี่ยง ครั้งที่ 16 อนุรักษ์ประเพณี วัฒนธรรมปกาเกอะญอ อย่างยิ่งใหญ่ เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2565 เวลา 8 นาฬิกาที่ผ่านมา ที่สำนักสงฆ์รอยพระพุทธบาท หมู่ที่ 8 ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก พระใบฎีกาปัญญา สุวรรณโน เจ้าสำนักสงฆ์รอยพระพุทธบาท ร่วมกับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงปกาเกอะญอ ในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก และอำเภอใกล้เคียง ต่างมาร่วมงานพิธี สืบสานวัฒนธรรม ประเพณี มัดมือ เรียกขวัญชาวกะเหรี่ยง ครั้งที่ 16 เพื่อร่วมอนุรักษ์ ประเพณี วัฒนธรรมปกาเกอะญอ ประจำปี 2565 อย่างยิ่งใหญ่ โดยมีนายสัญญาเพชรเศรษฐ์ปลัดอาวุโสอำเภอแม่สอด เป็นประธานพิธี มีพระประสิทธิศิลคุณ เวทประภากโร เจ้าคณะจังหวัดตาก เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำคณะสงฆ์จังหวัดตาก ร่วมประกอบพิธีทางศาสนา โดยมีกำนัน ผู้ใหญ่บ้านทั้ง 12 หมู่บ้าน เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม เจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้าน ชรบ และพี่น้องชาวกะเหรี่ยง ปกาเกอะญอ หลากหลายชาติพันธุ์ ในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เข้าร่วมงานกันอย่างอบอุ่น โดยแต่งกายชุดประจำชนเผ่ากะเหรี่ยง ปกาเกอะญอ จัดกิจกรรม สืบสานประเพณี โดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคโควิด-19 สวมหน้ากากอนามัย ตรวจวัดอุณหภูมิ มีบริการเจลล้างมือ แอลกอฮอล์เพื่อคัดกรองก่อนเข้าร่วมงานอย่างเคร่งครัด พระใบฎีกาปัญญา สุวรรณโน เจ้าสำนักสงฆ์รอยพระพุทธบาทกล่าวว่า งานประเพณีผูกข้อมือเรียกขวัญเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ชาวกะเหรี่ยงยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาช้านานเป็นประจำทุกปี เนื่องจากมีความเชื่อที่ว่าคนเรานั้นมีขวัญเป็นของตนเอง เมื่อออกไปทำงานเดินป่าอาจประสบพบเจอภยันตรายต่างๆ หรือสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นเหตุทำให้ขวัญหนีหาย การผูกข้อมือเพื่อรับขวัญจึงเป็นงานประเพณีประจำปีที่สำคัญ จัดขึ้นปีละ2 ครั้ง เพื่อเรียกขวัญให้กับลูกหลานให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว โดยในงานจะมีการขอขมาลาโทษ ฟังธรรม รับศีล รับพร รับขวัญจากผู้เฒ่าผู้แก่ ในการผูกข้อมือ สิ่งสำคัญคือ บายศรีสู่ขวัญ ประกอบด้วย ข้าวเหนียว ข้าวต้ม ขนม ผลไม้ และด้ายขาว ด้ายแดง ผูกข้อมือ จากนั้นผู้เฒ่าผู้แก่ภายในหมู่บ้านจะออกมารวมตัวกัน ผูกข้อมือเรียกขวัญ ให้โอวาทแก่ลูกหลาน ภายในงานจะมีการไหว้พระ สวดมนต์ มีการร้องรำทำเพลง การประกวดร้องเพลง การละเล่นต่างๆ ในยามค่ำคืน จะมีมหรสพ ฉายหนังภาพยนตร์ เป็นการพบปะกัน รับประทานอาหารร่วมกัน ของพี่น้องกะเหรี่ยงปกาเกอะญอ สร้างความรัก ความสามัคคี เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที เคารพผู้ใหญ่ ผู้อาวุโส ผู้มีพระคุณ คุณพ่อ คุณแม่ ครูบาอาจารย์ สร้างสัมพันธ์อันดีต่อครอบครัวและชุมชน ในวันนี้ หนุ่มสาว เยาวชนคนรุ่นใหม่ ก็จะได้มีโอกาสร่วมสืบสาน อนุรักษ์ ประเพณี วัฒนธรรม มัดมือเรียกขวัญชาวกะเหรี่ยง ให้คงอยู่จากรุ่นสู่รุ่น สืบต่อไป
ทุกๆปีก็จะมีการผูกมือเรียกขวัญนี่แหละครับ ก็คือให้ญาติๆหรือว่าพี่น้องชาวกะเหรี่ยงของเราเนี่ยกลับมาผูกมือเรียกขวัญเพื่อให้สิ่งเคราะห์ร้ายที่อยู่กับตัวเราเนี่ยออกไปแล้วก็เรียกขวัญของเดิมๆของเราเนี่ยคือกลับคืนมาครับผมครับ
ทุกๆปีนะคะชาวกะเหรี่ยงก็จะมารวมกันนะคะ ปีละครั้งก็จะมีงานผูกข้อมือกะเหรี่ยงค่ะ ก็มันจะมีเสื้อผ้ากะเหรี่ยงที่เราจะมาใส่ ก็คือจะบอกถึงว่า ชาวเผ่ากะเหรี่ยงเราก็จะใส่เป็นเสื้อผ้าชาวเผ่ากะเหรี่ยง แล้วก็จะมีพิธี ผูกข้อมือกะเหรี่ยงปีละครั้งค่ะ
วันนี้ได้มาแล้วก็ได้เห็นแบบชาวกะเหรี่ยงมาเยอะ ดีใจในตัวเอง แล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นชาวกะเหรี่ยงคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แบบยังไม่ได้รู้ว่าชาวกะเหรี่ยงประเพณีเป็นยังไงนะคะ ผูกข้อมือกะเหรี่ยงปีละครั้งเป็นยังไง ก็อยากจะเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวกะเหรี่ยงก็ดี ไม่ใช่ชาวกะเหรี่ยงก็ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านก็แล้วแต่นะคะ ก็อยากจะให้ได้มารู้จักนะคะ ประเพณีชาวกะเหรี่ยงเป็นยังไงนะคะ ขอบอกเลยว่าน่ารักแล้วก็ชุดก็จะเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีหลายสี สีสันเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะเชิญทุกคนได้มาร่วมงานปีหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ